Morning ค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่สดใสนี้กิจก็ตื่นแต่เช้าค่ะ
วัน
อาบน้ำแต่งตัวตั้งแต่หกโมงครึ่งแต่ว่าออกจากบ้านมาช่วงแปดโมงค่ะ เพราะวันนี้มีนัดกับคุณหมอ มีนัดกับคุณหมอก็คือพาพ่อใหญ่ไปหาหมอค่ะ หรือว่าคุณตากิจนั่นเองวันนี้ก็จะเดินทางไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
วัน
เลยเลือกแต่งตัวสบายๆได้เสื้อลายดอกมาใหม่ค่ะ
เพิ่ง
ก็เลยใส่ซะเลย ตัวนี้ถ้าใครชอบ F ได้เลยนะคะ หลักสิบเช่นเคยค่ะ แต่งตัวสไตล์ยายกิจลายดอกก็คงไม่มีกางเกงขาเดฟแล้วค่ะทุกคนคงเป็นขาบานหรือไม่ก็คงเป็นขากระบอกแต่ว่าที่เอวหลวมก็คงจะเป็นเพราะไฟเบอร์ลินเน่ค่ะ
แต่ใหญ่
เพราะว่ากิจชงทานก่อนนอนทุกคืน ตัวนี้ระบบขับถ่ายดีมากๆ พิกัดใต้คอมเมนต์ที่เดิมนะคะ ใครที่ท้องผูกถ่ายยากจัดได้เลยนะคะ
คะ
ทานได้ตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไป คุณแม่ให้นมคลอดน้อง สิบสี่ วันทานได้เลยที่ขาดไม่ได้อีกตัวหนึ่งเลย
แล้วก็ค่ะ
ก็จะเป็นน้ำหอมขวดสีชาตัวนี้ค่ะ ที่กลิ่นติดทนนาน แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงกิจชอบมากราคาที่กดได้มาหลักสิบเท่านั้น ใครอยากได้พิกัดก็ใต้คอมเมนต์นะคะ แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนก็ขอใส่แว่นแบบเก๋ๆเอาขอเช็ดแว่นก่อนละกันแว่นไม่ใส่เลย นี่เป็นไงล่ะคะทุกคน โอเคค่ะ ขออนุญาตพาพ่อใหญ่ไปหาหมอก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้าทุกคน